Leo strauss เกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปีคริสตศักราช 1899 ที่อำเภอเคิร์ชไซน์ในแคว้นเฮสเซนของเยอรมนี หลังจากสำเร็จการศึกษาที่จิมเนเซียมฟิลิปปินัมในปีคริสตศักราช 1917 ก็ได้รับราชการทหารในช่วงสงครามโลกในกองทัพของเยอรมนี หลังจากที่จบสงคราม ท่านก็ได้กลับมาศึกษาในด้านปรัชญา คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ จากมหาวิทยาลัยหลายแห่ง จนจบปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยฮัมเบิร์ก ในปีคริสตศักราช 1921 จากปี 1925 ถึงปี 1932 ท่านได้ดำรงตำแหน่งนักวิจัยในแผนกวิชาการด้านยิวศึกษาในกรุงเบอร์ลิน และเพราะการเรียนรู้จากที่นี่เอง ที่ท่านได้เขียนหนังสือเล่มแรกของท่านขึ้นมา ซึ่งได้รับสิทธิ์ให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ ในชื่อของงานวิจารณ์ศาสนาของสปิโนซา และท่านได้อพยพจากประเทศเยอรมนีในปีคริสตศักราช 1932 ไปพำนักอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นอันดับแรก จากนั้นได้ย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ ซึ่งท่านก็ได้เขียนหนังสือเล่มต่อมา ซึ่งเป็นที่น่าสนใจของผู้อ่านจำนวนมาก นั่นคือ The Political Philosophy ในปีคริสตศักราช 1938 ท่านได้ย้ายไปพำนักอยู่ที่สหรัฐอเมริกา พร้อมด้วยบรรดาของนักวิชาการชั้นนำจากยุโรปจำนวนมาก ท่านเข้าร่วมสอนในคณะรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ แห่ง New School for Social Research in New York ที่นี่เองที่ท่านได้เขียนหนังสือชื่อ On Tyranny ซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกในจำนวน 3 เล่มที่ได้รับการตีพิมพ์ในชุดของปรัชญาการเมืองของเซโนฟอนต์ ในปีคริสตศักราช 1949 ท่านได้ตกลงรับตำแหน่งศาสตราจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยชิคาโก และท่านได้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ปลดเกษียณ ต่อมาหลังจากการปลดเกษียณของท่านนั้น ในปีคริสตศักราช 1967 เป็นเวลากว่า 20 ปีในชิคาโก ผ่านลูกศิษย์หลายคนและผ่านงานเขียนหลายชิ้นที่ได้รับการตีพิมพ์ ที่ทำให้อิทธิพลของท่านนั้นได้เริ่มต้นแผ่ขยายไปจนทั่วสาธารณชน และส่วนใหญ่รู้สึกได้ จนกระทั่งต่อมานั้น ท่านได้ย้ายไปสอนที่เคลียร์มอนต์คอลเลจ และท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมลงที่มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น สเตราส์ได้เขียนหนังสือชื่อ On Plato's Laws แปลว่า ว่าด้วยบทสนทนาเรื่องกฎหมายของเพลโต ซึ่งจะได้รับการตีพิมพ์ในปีถัดไป รวมทั้งกรณีศึกษาใหม่ของเซโนฟอนต์กับนิตเช่ Leo strauss คือนักปราชญ์ที่วงการวิชาการด้านปรัชญาในขณะนั้น ถูกครอบงำโดยแนวคิดอัตถิภาวนิยม ซึ่งปฏิเสธรากฐานของเหตุผลแห่งปรัชญา รวมทั้งแนวคิดสำนักวิเคราะห์นิรุกติศาสตร์ ที่วุ่นวายอยู่กับระเบียบอันซับซ้อนยุ่งยาก ในกลวิธีที่ไม่อาจนำมาใช้ได้ และความสำคัญของมันก็ไม่ได้รับการสนับสนุนแต่อย่างใด Leo strauss ยังเป็นนักรัฐศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญและความสามารถมากมายในขณะนั้น ถูกครอบงำโดยแนวคิดพฤติกรรมศาสตร์ ซึ่งวุ่นวายอยู่กับสูตร การคำนวณ และการทดสอบสมมุติฐานเกี่ยวกับพฤติกรรมที่อยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่าหลักการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่สามารถอธิบายเรื่องของการเมือง ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของมนุษย์เองนั้น Leo strauss เองก็เป็นนักวิชาการสายคลาสสิก ในช่วงเวลาที่นักวิชาการสายคลาสสิกทั้งหลายนั้น ไม่ได้พิจารณาเนื้อหาจากตำราอย่างจริงๆจังๆ หรือตำราที่พวกเขาเองนั้นเชื่อมั่นที่จะปกป้องมันไว้ และสเตราส์เองก็ยังเป็นเพียงนักวิชาการเพียงคนเดียวที่ช่วยกอบกู้ความน่าสนใจของตัวบทที่แสนจะคลาสสิกเหล่านี้ ซึ่งเหล่านักปรัชญาที่ได้เคยบรรจุเนื้อหาเอาไว้ ท่านเป็นอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่เหนืออาจารย์ทั้งหลาย โดยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ซึ่งต่อมาได้รับอิทธิพลทางความคิดของเขาก็เริ่มจะก่อตัวขึ้น และแพร่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว ทั้งในแวดวงวิชาการด้านเทววิทยา ศาสนา ปรัชญา ปรัชญาทางการเมือง และรัฐศาสตร์ นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนกับเขานั้นสามารถรู้สึกได้อย่างรวดเร็ว ถึงพลังทางปัญญาของครูผู้สอนคนนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้น หลังจากการมรณกรรมของเขา ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าในเมื่อแรกเริ่มนั้น Leo Strauss ไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่านักคิดชาวยิวที่ให้ความสำคัญแก่ปัญหาของชนชาติยิวโดยเฉพาะ แม้แต่รูปลักษณ์ภายนอกของเขาก็ไม่มีอะไรโดดเด่น เพราะสเตราส์เป็นคนรูปร่างเล็ก น้ำเสียงก็ไม่มีพลัง แต่นับตั้งแต่ที่ได้ย้ายไปสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในชิคาโกแล้ว เขาจะสอนประจำอยู่เป็นเวลายาวนาน ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เราอาจกล่าวได้ว่า เมื่อตายไปแล้ว Leo Strauss ก็ยังกลายเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สเตราส์กลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่านักวิชาการชาวยิวธรรมดาในอเมริกา อยู่ที่บทบาทและอิทธิพลทางความคิดของสานุศิษย์คนสำคัญ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่เสียเอง ศิษย์เอกในยุคแรกๆของ Leo Strauss ที่ควรค่าแก่การกล่าวถึง เช่น แฮร์รี่ จาฟฟา มาร์ติน ไดมอนด์ โรเบิร์ต โกลวิน อัลแลน บลูม การรวมตัวกันอย่างค่อนข้างเหนียวแน่นของบุคคลเหล่านี้ อาจจะมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างตนกับ Leo Strauss เป็นเรื่องของศิษย์กับครู และไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษากับอาจารย์ธรรมดาๆ ต่อมาจะได้กลายเป็นชนวนให้มีการโจมตีว่าศิษย์ของ Leo Strauss เหล่านี้ และบรรดาผู้นิยมแนวทางของสเตราส์เป็นเหมือนพวกคลั่งลัทธิทางศาสนาที่มีความลับเฉพาะกลุ่มของตนที่บุคคลภายนอกไม่อาจล่วงรู้ได้ อย่างไรก็ตาม ข้อโจมตีของ Leo Strauss ที่มีสาระทางวิชาการที่เด่นชัด ได้แก่ ข้อหาที่ว่า Leo Strauss เป็นผู้ที่รื้อฟื้นวิวาทะระหว่างความเชื่อสมัยโบราณกับความเชื่อสมัยใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง และเขาเลือกที่จะเข้าข้างสมัยโบราณ เพราะนั่นคือสเตราส์มีทัศนะที่ว่าศาสตร์ทางการเมืองและจริยศาสตร์ของนักคิดโบราณนั้นสูงส่งกว่าศาสตร์ทางการเมืองและจริยศาสตร์ร่วมสมัย สาระของข้อโจมตีมีข้อที่น่าสนใจอย่างยิ่งตรงที่ว่า การที่ถูกมองว่าเป็นผู้ฝักใฝ่ระบบศีลธรรมแบบโบราณ Leo Strauss ก็จะถูกโจมตีด้วยว่าโดยเนื้อแท้แล้วเขาไม่ได้เป็นเช่นว่านั้นเลย แต่ที่จริงแล้วคำสอนแบบลับๆของ Leo Strauss คือคำสอนที่ยึดตามคติของนิโคโล อาคิวาเวลลีและฟรีดริช นิเช่ Leo strauss เป็นพวกปฏิเสธพระเจ้า และเป็นผู้ที่ยึดมั่นในคติศูนย์นิยม ที่ปั่นหัวคนหนุ่มสาวด้วยวิธีการอันชาญฉลาดนั้นให้กลายเป็นผู้ที่ไม่มีศีลธรรมไปในที่สุด งานเขียนที่เลอะเทอะเพ้อเจ้อของซาเดียรูรีคือตัวอย่างที่ดีที่สุดของงานประเภทนี้ รากฐานของข้อกล่าวหานี้ส่วนหนึ่งมาจากการที่ Leo strauss ค้นพบว่านักเขียนโบราณมีกลไกวิธีการถ่ายทอดความจริงที่สลับซับซ้อน คือมีทั้งคำสอนที่เปิดเผยต่อสาธารณะและคำสอนลับที่เฉพาะผู้ทรงปัญญาเพียงพอเท่านั้นที่อาจจะค้นพบได้ และ Leo strauss ใช้วิธีการเดียวกันนี้ในการเขียนงานของตนเอง นั่นคือ Leo strauss พัฒนาศิลปะในการเขียนที่ไม่อาจกล่าวได้ว่าตรงไปตรงมาว่าตนไม่เชื่ออะไร แต่เลือกที่จะกล่าวอย่างไม่สมบูรณ์ในสิ่งที่ตนเชื่อว่าจริง โดยปกตินั้น Leo strauss จะตั้งคำถามกับตัวบทที่ศึกษาอยู่ และเสนอคำตอบผ่านการตีความของตน มีการสลับไปสลับมาระหว่างบทบาทของผู้อ่านและตั้งข้อสงสัยของผู้ตอบคำถามต่างๆอยู่ตลอด นอกจากนั้นในแต่ละบทบาทของสเตราส์ก็มักจะเต็มไปด้วยคำอธิบายอันหลากหลายอีกด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเราไม่ค่อยได้พบสเตราส์เพียงลำพัง แต่มักจะพบเขานั้นอยู่กับนักคิดที่ยิ่งใหญ่ที่เขากำลังศึกษาอยู่เสมอ ตรงนี้จึงค่อนข้างแน่ชัดว่าหากสเตราส์ไม่ถึงกับเขียนอย่างซ่อนเร้นนั้น แต่อย่างน้อยที่สุดก็เขียนในลักษณะที่ปกปิดอยู่พอสมควร เราจึงอาจต้องอ่านงานเขียนของสเตราส์ในวิธีเดียวกันกับที่สเตราส์อ่านงานสำคัญๆในอดีตนั่นเอง หากพิจารณาเจตนารมณ์ของสเตราส์ตามที่ปรากฏอย่างตรงไปตรงมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว ภารกิจหลักที่เขากำหนดให้ตนเองได้ คือการรื้อฟื้นปรัชญาการเมืองคลาสสิกให้กลับมาเป็นที่ยอมรับอีกครั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นสืบเนื่องมาจากสิ่งที่สเตราส์เรียกว่าเป็นวิกฤตของโลกตะวันตก ซึ่งเขาหมายถึงการที่โลกตะวันตกหรืออารยธรรมตะวันตกไม่มีความมั่นใจในวัตถุประสงค์ของตนเองอีกต่อไป วัตถุประสงค์ที่ว่านี้คือการสถาปนาสังคมที่ดีบนรากฐานของเหตุผลและความรู้ วิกฤตของโลกตะวันตกตามที่สเตราส์เข้าใจนั้นเป็นผลสืบเนื่องมาจากปรัชญาสมัยใหม่หรือปรัชญาแห่งยุคภูมิธรรมที่มีรากฐานอยู่บนแนวคิดเรื่องเสรีนิยม ความก้าวหน้า ที่ในที่สุดแล้วต้องมาควบคู่กับความคิดเรื่องสัมพันธภาพทางศีลธรรมหรือศูนย์นิยม Leo strauss มองเห็นถึงความไม่สมดุลหรือความไม่สอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ ระหว่างเสรีประชาธิปไตยกับโอกาสที่จะดำรงวิถีชีวิตของชาวยิวที่อิงอยู่กับศาสนา ที่พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้เผยแสดงความจริงให้ปรากฏ และสเตราส์ก็ได้พบว่างานของสปิโนซาแท้ที่จริงแล้วนั้นก็คือการโจมตีอดีตโดยปรัชญาแห่งยุคภูมิธรรม เพื่อเตรียมพร้อมโลกให้พร้อมสำหรับสังคมใหม่แห่งวิทยาศาสตร์ อิสระ เสรีในอนาคตนั่นเอง สำหรับสเตราส์นี่คืออคติ แต่เพราะว่ามันเป็นอคติที่มุ่งต่อต้านความคิด ความอ่านของยุคสมัยโบราณ ด้วยการประกาศว่าตนเองนั้นเป็นผู้ต่อต้านอคติ ผู้คนในปัจจุบันจึงไม่รู้สึกว่ามันเป็นไปเพื่อที่จะสกัดกั้นชัยชนะของอคติที่พรางตัวมาในรูปของชัยชนะเหนืออคตินี้ สเตราส์จึงกำหนดภารกิจหลักของตนว่าต้องรื้อฟื้นหรือกลับไปหาภูมิปัญญาของนักคิดยุคโบราณโดยปราศจากอคติปิดกั้นให้ได้ แต่การเดินทางทางความคิดของสเตราส์เป็นการเดินทางที่ไม่ใช่เส้นทางสายตรง Leo strauss หวนคืนสู่สมัยโบราณหรือปรัชญากรีกผ่านการศึกษาความคิดของปราชญ์ในสมัยกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการศึกษางานของไมโนนิเดส ปราชญ์ชาวยิว ไปถึงอัลฟาราบี ปราชญ์คนสำคัญของอาหรับ อย่างน้อยที่สุดนักปรัชญาสมัยกลางเหล่านี้ก็อยู่ใกล้กับปรัชญากรีกมากกว่าปรัชญาตะวันตก เพราะในขณะที่ทำงานสายคลาสสิกมีการแปลเป็นภาษาอาหรับไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 แต่กว่างานเขียนเดียวกันจะเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกตะวันตก เพราะในขณะที่งานสายคลาสสิกมีการแปลเป็นภาษาอาหรับไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 แต่กว่างานเขียนเดียวกันนั้นจะเป็นที่รู้จักไปในโลกตะวันตก ก็ต้องล่วงเข้ามาจนถึงศตวรรษที่ 15